ค่ะ
แต่พี่จะแนะนำตารางนี้นิดนึงนะคะ เป็นแผนภูมิโชคชะตาเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
อืม
แผนผังเนี้ยก็แปลงมาจาก8ตัวอักษรเหมือนกันนะคะ แต่แค่ว่าเวลาเป็นแค่คนละศาสตร์คนละเทคนิค
ค่ะ
นะคะ อย่างที่บอกก็คือ เคสของคุณคนนี้นะคะ เคสกรณีศึกษาเราเนี่ยก็คือทิศประจำตัวเขาคือทิศตะวันตกเห็นไหมคะ
ค่ะ อืม
พี่ก็จะใส่คำว่า destiny ไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือพลังที่มีอยู่ในตัวเขานะคะ
ค่ะ
ก็คือพลังแห่งมวลนะคะ
ค่ะ
ก็คือพลังแห่งการเรียนรู้ข้อมูล
ค่ะ
ลองกลับไปถามคุณคนนี้กันเลยก็ได้ค่ะว่าคุณคนนี้เขาเป็นคนชอบเรียนรู้ใช่ไหม
อืม
ชอบเป็นคนเหมือนกับอยากเรียนรู้ที่สงสัยหรือว่า
อืม
ลองสังเกตนะเขาคนคนนี้นะถ้าเขาอยากรู้อะไรก็ตามเดี๋ยวคำตอบก็จะมา
ค่ะ อืม
อันนี้เขาสามารถสื่อสารกับพลังงานได้
ค่ะ
หรือใครมีพลังงานนี้ในตัวนะคะอีกสิ่งหนึ่งบางทีคุณได้คำตอบจากความฝัน
โอเค
นะคะแต่ว่าอันนี้แล้วแต่คนบางคนตีความฝันตัวเองไม่ได้
บาง บางคนบอกเอ๊ะอาจจะทานเยอะแล้วแบบก็เลยฟุ้งซ่านหรือเปล่าหรือว่าไง
ค่ะ อันนี้ก็ต้องมาดูประกอบกัน
นะคะแต่เราสังเกตคือนี้มันจะมีความฝันที่เหมือนเราอาจจะกินเยอะอย่างที่คุณนานาบอกแล้วเราฝันนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่มันจะมีบางความฝันที่เรารู้สึกว่าอันนี้เหมือนเป็นการบอกอะไรเราบางอย่าง
อ๋อ
อืมอืม
คือจริงๆเราต้องถามตัวเราเองคือเราสามารถที่จะรู้สึกได้
ค่ะ
ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่
ค่ะ
มันไม่ใช่ฝันธรรมดาอืม
ฝันเพราะเรากิน อิ่ม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเราลองสังเกตดูคือบอกว่าเราต้องค่อยๆฝึกสื่อสารกับพลังงานหรือเชื่อมต่อกับพลังงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานนี้อย่างที่บอกแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่พี่จะบอกนี้ว่าถ้าเกิดใครที่มา
ค่ะ
consult หรือ coaching กับพี่นะคะถ้าคุณอยากได้ผังพลังงานนี้
อืม
ต้องมีเวลา ผังนี้จะขึ้นไม่ได้นะคะถ้าไม่มีเวลา
ต้องดูละเอียด ค่ะ
ต้องอธิบายคือถามว่าขึ้น ผังนี้ได้ไหมขึ้นได้แต่ไม่เสถียร อาจจะไม่ตรงเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราพลอตหรือเราขึ้นผังเนี้ยเขาจะเริ่มต้นจากเวลา
อ๋อ
นะคะจะไม่เหมือนกับ8ตัวอักษร
ค่ะ
นะคะวิธีการขึ้นผังจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีทั้งหมด9ช่องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละช่องจะมีความหมายสำหรับเราไม่เหมือนกันนะคะก็เอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเป็นภาพรวมโชคชะตาของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือทิศตะวันตกของเขาเพราะฉะนั้น อันนี้ใช้ได้ตลอดก็คืออยากให้เขาได้ connect กับทิศตะวันตก นะคะนี่คือพื้นฐานที่เวลาเราเจอกันครั้งเวลาเรา consult หรือ coaching กัน ช่วงแรกๆจะเป็นครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้งแรกเนี่ยพี่จะให้คุณ
อืม ค่ะ
connect กับทิศประจำตัวนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป connect กับทิศอื่นๆอยู่ที่คุณมีเป้าหมายอะไรนะคะแล้วก็ตำแหน่งของอย่างเคสของคุณคนนี้นะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าคุณเห็น SW ก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ค่ะ
จะเห็นสัญลักษณ์อันนี้อยู่ก็คือในแง่ของตำแหน่งของการงาน นะคะอันนี้คือตำแหน่งของการงานของเขาแล้วก็ สำหรับทิศนี้นะคะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะคะก็คือจะเห็นว่ามี2 ไอคอนอยู่
ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของ การเงิน
อืม
นะคะและอันนี้ก็คือตำแหน่งของความรัก
ค่ะ
อ่าโอเค
อยู่ด้วยกัน
อยู่ใน
นะคะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายที่พี่จะพูดถึงก็คือเรื่องของสุขภาพก็คือทิศเหนือ
ค่ะ
อืม
นะคะของเคสกรณีศึกษานี้นะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดในแง่ของภาพรวมถ้าเราดูกันแบบนี้ก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สำหรับคุณคนนี้นะเรื่องของการงานการเงิน
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องยากเลยเป็นเรื่องง่ายสำหรับชีวิตเขาเราพูดถึงในมุมมองของจิตใต้สำนึกเขาก็คือเหมือนเป็นพลังที่อยู่ในตัวเขา เพราะว่าเราจะดูความสัมพันธ์ของทั้งหมดได้นะคะแต่เราจะบอกว่าถ้าคุณคนนี้ถามเราเรื่องเกี่ยวกับนะคะอันนี้เราเดาใจ
ค่ะ ค่ะ
ของกรณีศึกษานะคะถ้าเกิดเขาอยากรู้เรื่องของการ
ค่ะ
ค่ะ
เงินนะคะเขาน่าจะสื่อมาหาเรา
ค่ะ
อืม
แล้วนะตอนนี้เราถึงรู้สึกได้ว่าเขาอยากรู้เรื่องของการเงินนะคะ
การเงินเขาเป็นยัง
ทีนี้
ค่ะ
ไง
ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการเงินสำหรับคนคนนี้เนาะก็คือ
ค่ะ
จริงๆแล้วว่าเขาสามารถที่จะเปิดโอกาสทางการเงินให้กับตัวเองได้ถ้าเขาติดต่อหรือเชื่อมต่อกับคน
อืม
เห็นปะเพราะว่าเขาอยู่ใน เหมือนอยู่ในช่องเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
เอาง่ายๆคือถ้าเมื่อไหร่เขาเชื่อมต่อกับคนได้
อืม
โอกาสทางการเงินจะมา
ก็จะมา
อืมแปลว่าคนคนนี้ต้องเชื่อมต่ออย่างเดียวป่ะ
ก็คือ ต้องขยันออกไป เขาต้องแบบ
เจอผู้เจอคนอย่างนี้
ขยันออก
เจอ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ทำไมคนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากออกไปเพราะอะไรเรากลับมาที่
อ่า เราดูได้ด้วย
อืม
เห็นไหมเอ่ย
อ่า
อืม
ตรงนี้น้อย
ตรงนี้น้อย
ก็คือในไฟในตัวน้อย
เห็นไหมคะ คือถ้าเกิดเราพูดถึงในแง่ของเราพูดถึงระดับความสำคัญก่อนละกัน
ค่ะ
อืม
นะคะเรามาดูระดับความสำคัญก็ได้ว่าใน5ผู้เนี้ยอันไหนมากที่สุดอันไหนน้อยที่สุดนะคะ เขาเลือกที่จะทำงานมากกว่าออกไปเจอผู้คน
อ่า
ถ้าเราอ่านกันแบบเร็วๆเนาะ
อืม ค่ะ
เราจะอ่านกันแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปแบบลึกซึ้งเนี่ยคือเราจะต้อง คุยกับเจ้าตัว
ค่ะ
ค่ะว่าทำไม
แล้วเราจะได้ปรับกันแบบไหน
อืม
บางทีเขาอาจจะแบบเหมือนกับว่า
อืม
ชอบ มีเวลาให้กับตัวเองมากกว่าที่จะ
อืม
ไปเชื่อมต่อคนอื่น
ไปเจอ
อืม
นะคะหรือถ้าอีกในหนึ่งก็คืออาจจะขี้เกียจเจอคน
แต่ว่าจำเป็นถ้าอยากได้เงินก็ต้องไปเจอ
อาจจะต้องไปต้องเจอ เจอ
แต่ถ้า
คน
คน
เราอยาก ใช่ถูกต้อง
อ่าโอเค
ถ้าเราอยากเห็นไหมกลับไปที่ จิตใต้สำนึกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จิตใต้สำนึกบอกว่า ถ้าคุณอยากมีโอกาสทางการ คุณต้องออกไปเจอคน
คุณจะว่าไปเจอคน
อืม
อ๋อมันเป็นเหมือนพลังงานที่ต้องบังคับตัวเองด้วย
คุณ ใช่
ใช่แล้วจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเราไปอ่านลึกซึ้งเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละช่องเนี่ยเขาจะมี
คุณต้องออกนะ
องค์ประกอบ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายที่อยู่ในนี้เลยแต่ว่าพีไม่ได้ใส่เข้าไป
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเจอครั้งแรกสองครั้งแรกเนี้ยเราอยากทำให้มันเข้าใจง่าย
อืม
ย่อยง่ายแต่ถ้าเกิดว่าคนเริ่มมาเจอพีประมาณแบบ
ค่ะ
3 ครั้งขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
พีจะเริ่มให้ชาร์ตเต็มๆคือเราจะต้องค่อยๆเหมือนกับไต่เป็นขั้นๆ step กัน
ค่ะ
ก็จริงๆสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจได้เลยนะคะแต่ว่าเราจะค่อยๆเป็นทีละระดับไปหรือว่าใครอยากจะดูแค่แบบเบื้องต้นก่อนเพื่อตัดสินใจก็ได้เหมือนกัน โอเค
อืม
นะคะงั้นเดี๋ยวพี่เพิ่มต่อเทคนิคสำหรับคนคนนี้เนาะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือถ้าเขาอยากเพิ่มโอกาสทางการเงินให้กับตัวเอง
ค่ะ
นะคะเขาจะต้องเชื่อมต่อคน
ค่ะ
นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมต่อคนได้คือถ้าเขาอะ present ตัวเอง
อืม
พรีเซนต์
เขาอาจจะแชร์ประสบการณ์ออกมาแสดงออกว่า เรามีเรื่องราวอะไรในตัวเราเหมือนทำให้ตัวเราเป็นฮีโร่
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าค่ะ
เขาอาจจะเคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างในอดีตที่มันอาจจะทำให้เขา เจ็บปวดหรือว่าเขาเคยลำบากมาก่อนนะคะแต่เขาเอาสิ่งนี้มาแชร์ให้ทุกคนว่าจากสิ่งนี้มันแปลงเขาให้มา
อืม
เป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีกว่า
อืม เป็นคนที่ดีกว่า
มาเป็นฮีโร่ของทุกๆคนเหมือนเราเป็นไอดอลให้กับทุกๆคนได้ยังไง
คือเขาก็เลือกได้
นะคะถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอ่ะคุณคนนี้เขาสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าออกมาเป็นเหมือนกับว่า เหมือนอยู่ในสื่อโซเชียลหรือว่าอยู่แบบเหมือนกับแชร์
อืม
สิ่งที่เขาคิดได้
ค่ะ
ค่ะ
คือสามารถ
นะคะอย่างเพราะอะไรเพราะว่าเห็นแต่ว่าจริงๆ อันที่หนึ่งคือมั่งคั่งปะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเขามีผู้ผลิต เขาต้องผลิตออกมาแสดงออกมา
อืม ค่ะ
ผลิตผลงานตัวเองออกมาให้ทุกๆคนได้เห็นเนี่ยเวลาเราอ่านเราจะอ่านเอาทุกๆชาร์ตมาอ่านเพื่อผสมผสานกัน
อืมอืม
อันนี้คือเป็นพลังงานในตัวเขา
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาสามารถฝึกได้ง่าย
อืม
นะคะแต่อยู่ที่ว่าเขาอะ เอามาใช้ได้มากขนาดไหน
อืม
ค่ะ
ต้องชอบเจอคนค่ะ
ต้องเจอคนก่อนอย่างแรกคือเขาต้องออกจากกรอบก่อนใช่ไหมครับออกจากบ้านที่คุณพีบอกเมื่อสักครู่นี้ใช่
ต้องเจอ
อืม
ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆไม่ได้ยากนะแต่บางทีเหมือนกับว่า
ค่ะ
เขาจะมันบางทีด้วยความที่เราไม่ชอบเพราะว่าถ้าเราไปดูจากตรงนี้ทั้งหมดพลังงานภาพรวมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรอะถ้าเรามองอย่างนี้นะเรามองอย่างนี้ก่อนนะ ธาตุอะไรในห้าธาตุที่ดูแบบดูนิ่งที่สุด
ดูนิ่งที่สุดอะค่ะ
ที่ไม่ขยับเลย
ธาตุดิน
ถ้าท่านไม้ปะคะเพราะเขาไม่มีเลย เอ้ยไม่
ธาตุไม้กับธาตุดินใช่จะไม่ขยับเหมือนกันแต่ขยับไม่ขยับคนละแบบแต่ถ้าเราพูดถึงว่าไม่
อ๋อ ไม่ขยับ
ไม่ขยับ
ธาตุดิน
เลย
เลย
อ๋อธาตุดินธาตุดินไม่ขยับเลย
ธาตุดินคือแบบมั่นคง
มั่นคงไม่ขยับเลย
อ๋อโอเค ก็คือธาตุดิน
มั่นคงไม่ไปไหนเห็นไหมเอ่ยว่าเขามีเป็นเขาจริงๆเขาเป็นคนมีพลังงานที่ค่อนข้างหนัก
อืมเพราะว่าทั้งโลหะ
อืม
เราพูดถ้าเราเอาทุกธาตุมาชั่งน้ำหนัก
ทั้งดิน
ค่ะ
นะคะ
อ๋อธาตุดินเขา
ดูหนักทั้งคู่ก็คือธาตุโลหะกับธาตุ
เท่ากับ
เป็นทั้งโลหะทั้งดินใช่ครับคุณพี
มีทั้งโลหะและดินโอ้หนักมาก
โลหะแล้วดินหนักมากเห็นไหมพลังงานเขาค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นเหมือนกับ
หนัก เบาๆก็ไม่เอามา
เขามันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากไปไหน
ไม่อยากไปไหนอ๋อทำให้เขาเป็นคนติดที่อย่างนี้ป่ะคะ
อืม
ใช
ไม่อยากเป่ลี่ยน
ไม่ขยับเขยื้อนอื
ใช่
ม
เนี่ยเราสามารถเห็น character ของคนนี้ได้เลยจากการอ่านพลังงาน
ว่ามันดูได้อย่างนี้เลยนะอืม
อืมอืม
อืม
แล้วอีกอันนึงที่คุณสามารถดูได้ดูอย่างนี้ได้อย่างที่พี่บอกว่าถ้าคุณกลับไปดูผังพลังงานของคุณเนี่ยแต่ตัวอักษรคุณนะคุณดูจากสี
ค่ะ อืม
คุณสังเกตเห็น
ว่าสีอะไรเยอะสุด
ปะว่าคอลัมน์ปีคอลัมน์เดือนคอลัมน์วันของเขาเป็นสีแท่งๆเลย
ค่ะ
เป็นอันเดียว
ถ้าเราพูดง่ายๆเลยนะ character ของเขาเวลาเขาอยู่ข้างนอกบ้าน หรือเวลาเขาอยู่กับเพื่อนหรือในสังคมเขาเป็นคน character
ค่ะ
อืม
พอเขาอยู่ที่ทำงานเขาเป็นอีกคน character
ค่ะ
ค่ะ
เขาอยู่ในบ้านหรืออยู่กับตัวเองหรืออยู่กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเขาเป็นอีกอย่าง